สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องผู้พันขาประจำนะครับเขามีวิธีการดีๆที่จะมา ให้ท่านผู้ชมเผื่อใช้คลิปหนีบสองตัวนี้นะครับที่มีขนาดเท่ากันก็นำมาใช้ดูหนังเพื่อความบันเทิงนะครับก็สำหรับวิธีการแรกก็ง่ายๆเลยครับเนี่ยครับใช้วิธีการ แบบนี้นะครับที่จะเอามาตั้งโทรศัพท์เนี่ยแล้วก็ หักงอแค่นี้ นะครับนี่ ก็วางโทรศัพท์ได้แล้วครับ นี่นะครับ เอาไว้เล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ จะ ใส่นะครับเข้าไป บริเวณตรงนี้ครับ เราบิดแบบนี้นะครับ เอาขามาด้านหลังหักตัวนี้ขึ้น เนี่ยแค่นี้นะครับเนี่ยก็นำมาตั้งโทรศัพท์ เพื่อดูหนังฟังเพลงได้อีกวิธีหนึ่ง นะครับขาด้านหลังก็จะค้ำยันแบบนี้ นะครับ สำหรับอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ใช้ ตัว หนีบนะครับในการที่จะทำ ที่ตั้งโทรศัพท์นะครับ ก็อีกวิธีการหนึ่งนะครับเนี่ย นะเราก็ เอา ขา ลงมาแบบนี้ นะครับแล้วใส่ลงไปดึงย้อนขึ้นมาแบบนี้ แล้วนำห่วงอันนี้ ใส่เข้าไปนี่นะครับ ใส่เข้าไปตรงบริเวณด้านนี้ ด้านล่างก็จะล็อกกันเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ดึง อันนี้ลงมา แบบนี้ เห็นนะครับ ก็อย่างนี้ครับแข็งแรงมากเลยอีกอันหนึ่งนะครับนี่ วางโทรศัพท์ดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นขาชน ด้านหลังไว้แบบนี้ อ่าก็เป็นวิธีดีๆนะครับที่นำคลิปดำมาในการประดิษฐ์ในการตั้งโทรศัพท์เพื่อดูหนังความชมความบันเทิงได้นะครับก็เป็นเทคนิคดีๆถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องผู้พันขาประจำด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีมากๆครับ